สภ.เมืองลพบุรี ชนะลูกโทษ สภ.ชัยบาดาลคว้าถ้วยรางวัลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปครอง เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ชิงถ้วยรางวัลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาโกษาปาน หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีครั้งนี้ ได้เริ่มทำการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ชิงถ้วยรางวัลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ถือว่ามีความสำคัญต่อองค์กรตำรวจเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาด้านสุขภาพร่างกาย ด้านความคิด ด้านจิตใจ ด้วยการร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนและร่วมกันปฏิบัติ เชื่อว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีครั้งนี้ จะเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญ ที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแกร่ง เพื่อนำการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จะเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และจะทำให้อยู่ร่วมกันของสังคมตำรวจเป็นไปอย่างสงบสุข นำมาซึ่งการพัฒนาประเทศชาติ ในการแข่งขันครั้งนี้เป็นที่น่ายินดีและสร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ที่นักกีฬาของทุกหน่วยได้เข้าร่วมทำการแข่งขัน อย่างผู้ที่มีจิตใจเป็นนักกีฬาทุกคน ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย และเคารพกฎกติกาการแข่งขันโดยเคร่งครัด มีความสมัครสมานสามัคคีประหนึ่งญาติมิตร เมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขัน ต่างก็แสดงความยินดีซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี สมดังเป้าหมายในการจัดการแข่งขันสำหรับผลการแข่งขันนะครับ รางวัลทีมกองเชียร์ยอดเยี่ยมได้แก่ ทีมสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี ได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาท รางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยมได้แก่ ทีมสถานีตำรวจภูธรหนองม่วง กับทีมสถานีตำรวจภูธรโคกเจริญ ได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาท รางวัลผู้ทำประตูสูงสุดดาวซันโวนะครับ ได้แก่ สิบตำรวจตรีนิธิพัฒน์โฉมบุญมี จากสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี เบอร์สิบ ได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท และผลการแข่งขันฟุตบอล ทีมสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี ชนะลูกโทษ สถานีตำรวจภูธรชัยบาดาล คว้าถ้วยรางวัลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปครอง และรองชนะเลิศอันดับสอง ทีมสถานีตำรวจภูธรท่าหลวง กับทีมสถานีตำรวจภูธรหนองม่วง และรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ สถานีตำรวจภูธรท่าหินครับ